ในโลกใบกลมที่แสนจะวุ่นวาย ผู้คนต่างแสวงหาหนทางการแก้ปัญหาหน้างาน เราจะทำยังไงให้งานของเราดีขึ้นได้ วันนี้ R ทู R จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวหมู่เกาะมหัศจรรย์ที่จะตอบทุกคำถามเกี่ยวกับงานวิจัย เรามาดูกันค่ะว่า งานวิจัยจะทำให้งานประจำของเราดีขึ้นได้ยังไง ตามมาเลยค่ะ หมู่เกาะมหัศจรรย์มีมนตราให้ท่านเรียนรู้หลากหลายมนตรา ได้แก่ มนตราแห่งการพัฒนาโครงร่างการวิจัย มนตราแห่งการดำเนินการวิจัย และมนตราแห่ง Soft Skill เกาะแรก มนตราแห่งการพัฒนาโครงร่างการวิจัย เพื่อนๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการตั้งคำถามการวิจัย การออกแบบ Study Design การคำนวณขนาดกลุ่มตัวอย่าง การสร้าง Case Record Form การกำหนดผลลัพธ์ และหลักจริยธรรมที่ควรรู้ค่ะ เกาะที่สอง มนตราแห่งการดำเนินการวิจัย เพื่อนๆจะได้เรียนรู้หลักการบันทึกข้อมูล การรายงานแหล่งทุน และประเด็นจริยธรรมที่พบบ่อยค่ะ เกาะที่สาม มนตราแห่ง Soft Skill คืออาวุธลับในการทำงานวิจัยทุกงานให้สำเร็จได้ง่ายและงดงาม เช่น Deep Listening การเจรจาให้งานได้ผลคนเป็นสุข Design Thinking และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ทันทีที่ผ่านการฝึกทุกมนตราแล้ว เพื่อนๆจะได้เรียนรู้ทักษะง่ายๆ ทำวิจัยได้จริง อิงทฤษฎีและปฏิบัติ ขจัดปัญหาหน้างาน ส่วนวิธีเดินทางไปยังหมู่เกาะมหัศจรรย์ไม่ยากเลยค่ะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ไอ ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช อาร์ ทู อาร์ เลือกเมนู R ทู R New Learning เพื่อลงทะเบียน หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับสิทธิ์เข้าร่วมผจญภัยได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ